ก็ในฐานะที่ได้รับ มอบหมาย ให้เป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆโรงพยาบาล ดอยหล่อนะคะ ก็
เฮ้ยระวังนะเว้ย ให้มันบอกบทเดี๋ยวมันจะได้เป็นเจ้าสาวแทนเองนะเว้ย
แต่งร่องก็ได้เหรอ ก็คือวันนี้ก็จะเป็นงานรดน้ำดำหัว
เสียของ เอ็นดูน้องมัน
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอยหล่อนะคะ ก็คือ ตลอดปีที่ผ่านมานะคะก็ ทำงานร่วมกันมาเนาะแบบพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจุดประสงค์ก็คือ บางครั้งอาจจะมี การกระทำที่แบบว่าอาจจะ ผิดพลาดไปบ้างหรือทำให้ขุ่นข้องหมองใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป้าหมายคืออยากขออภัย ไว้ณที่นี้นะคะแล้วก็ ทุกคนก็คงจะว่าสัญญาว่าปีหน้าจะทำตัวให้ดีขึ้นหรือเปล่า เห็นไหมทุกคนยิ้มแสดงว่าทุกคนสัญญา แล้ว ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ให้โอวาทกับเจ้าหน้าที่ทุกคน เรียนเชิญ
ครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่
แล้วก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับพวกเรานะครับ ยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยียุคนี้เป็นยุคของการสื่อสาร นะครับเรื่องของการติดต่อตัวผมเนี่ยไม่ยาก นะฮะหลายๆคนเคยมีการ กระซิบหรือกระแนะกระแหนกันเองว่าไอ้คนนี้มั่งเป็นพายกระซิบไอ้คนนี้มั่งเป็นกุมารทองไอ้คนนี้คนนั้นเป็นอะไรของหมอ คงต้องบอกว่า บนความเป็นจริงแล้วเนี่ย เทคโนโลยีอันสูงส่งในปัจจุบัน มันนำพาให้ ผมเนี่ยสามารถรับรู้ข้อมูล นะครับโดยเฉพาะเรื่องร้องเรียนอย่างรวดเร็ว เนาะ ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่กทม เขาก็ร้องเรียนผมผ่านไลน์ วันนี้คืนดีก็มีโทรศัพท์ชาวบ้านโทรเข้ามานะครับคุณหมอเจ้าขอความกรุณา มันคือรัฐธรรมนูญหรืออะไรที่ผมสั่งลงมาเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อยากให้เราปรับนะครับเพราะว่าที่นี่ นะฮะ คือจริงๆหมออยู่ด้วย นะฮะ เพราะว่าตรงไปตรงมาหลายๆเรื่องของการร้องเรียนมาจากหมอ ซึ่งถ้าจัดการอะไรไม่ได้ ถ้าจัดการอะไรไม่ได้และไม่ นะครับผมก็คงนั่งต่อที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่ายังไม่สามารถจัดการได้ นะฮะ
ก็คือโอเคไม่มีปัญหาผมนะอยู่ตรงไหนก็ได้
เบอร์โทรศัพท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ขึ้นอยู่บนป้าย ER เพราะนั้นไม่ต้องไปหาว่าใครมาบอกใครมาฟ้อง ป้าย ER มีเบอร์โทรศัพท์ผมอยู่2เบอร์ นะครับผมก็รับเรื่องร้องเรียนเหมือนกับที่ผมร้องเรียนผู้จัดการบิ๊กซีสาขา ฝางเด็กเหมือนกัน ผมได้รับการบริการที่ห่วยแตก นะครับผมไม่โอเค ผมขออนุญาตร้องเรียน ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นฝากท่านผู้จัดการช่วยจัดการเหมือนกันครับชาวบ้านเขาก็ถามผม
แบบนี้เหมือนกันขอท่านผู้อำนวยการขอคุณหมอใหญ่ช่วย
จัดการดูแลให้หน่อย นะครับทุกระบบทั้งโทรศัพท์ทั้งไลน์ นะครับ Facebook ก็มี นะครับมีคนหลายๆครั้งถูกร้องเรียนผ่าน Facebook ก็มี
นะเพราะนั้นเทคโนโลยี
และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แต่ละคนทุกท่านที่เคารพนับถือ นะครับช่วยดลบันดาลให้ ทุกท่านนะครับประสบความสุขความเจริญคิดหวังในสิ่งที่ ต้องการนะครับแต่ว่าขอว่าเป็นสิ่งที่คิดหวังในด้านดีนะครับไม่เอาเปรียบไม่เบียดเบียน กับคนอื่นขอให้สมหวัง นะครับในสิ่งที่พวกเราตั้งใจมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายใจนะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จทั้ง ชีวิตคู่ โดยเฉพาะในคนที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตคู่ นะครับแต่กำลังจะถูกแย่งคู่ เนื่องจากไม่สามารถจะ
เจรจาคนเดียวได้ไปปล่อยตัวแทนเดี๋ยวตัวแทนจะขึ้นมายึด
คู่
นะครับ
ก็ ขอให้พวกเรามีความสุขนะครับแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ ตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงเป็นสิ่งที่ ผมต้องบอกว่า ไม่ก้าวล่วง หรือเข้ามาเบียดเบียนคนอื่นนะครับให้ตลอดไปนะครับก็ถ้าปีหน้าผมยังอยู่ก็คงได้เจอกัน แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้ามีปัญหาจัดการไม่ได้ คุณก็อาจจะเจอคนใหม่นะครับ
เส้นบะหมี่ก่อน
เป็นผู้อาวุโสสูงสุด อันนี้วัยรุ่น
แกงได้ก่อน
เดี๋ยวเอาหมาเอานะ
พอจะป้า
ได้เป็นปีนะ
เดี๋ยวตัว
หมู่เฮาเจ้าเนื้อเฮาต่างฮักเครือเจือชาติหมู่เฮา ถึงจะอยู่ถิ่นแดนแคว้นใด ถึงจะอยู่